โอ้
สบายดีพี่น้อง สองยายหลานไปซื้อเฝอมากินเด้อ ซื้อเฝอซื้อข้าวเปียกมากิน นางคิงเพิ่นกินข้าวเปียก
ข้าวเปียกตอนเช้า
ยายกินเฝอ มามาแซ่บๆเหมือนกัน
ปรุงเองเลยเด้น่ะ จักแซ่บจักหยัง
จะปรุงบ่
<laughs> ไม่ได้ปรุง
ปรุงเองบ่
อืม
บ่แม่นใส่น้ำตาลบ่นี่
ใส่เลย
โอ้ยหวานเลยทั้งใส่น้ำตาลนะ เขาบ่มักน้ำตาลเขาบ่ใส่น้ำตาลฮะ
เขาใส่อัน นิดเดียวเนาะ พอมันนัวๆเป็นนัวก็ใส่ได้
เอ
<laughs>
อ ใส่อันนั้นน่ะแต่ว่าน้ำตาลแม่บ่มัก แม่บ่มักใส่น้ำตาล กินเตี๋ยวนะ เป็นขัวเป็นพัดนะใส่อยู่
อืม
คนร้ายว่าติถาเขาโดนบ่
อืม
ว่าอยู่คือเหิงแท้ไปซื้อเตี๋ยว เดี๋ยวนำงัวเด้อพี่น้องเด้อกินน้ำแม่หมอนเด้อแซ่บๆ มามาพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อจ้า
กินเฟอน้ำกันเด้อ ไปเอากระป๋องกะปิมาไปพิง
พอแล้ว
กะปิข้าเจ้าน้อยเดียวนะบ่คักนะอันนี้นะ กะปิมันก็ให้น้อยเดียวหนึ่ง แดดฮ้อนแต่เช้าแต่เช้าโพดว่าแดดพี่น้องเอ้ย โพดแหละ ยามใดฝนสิตกนี่บ่ ทางไทยบ่ได้ตกบ่พ้นน่ะแดดคือกันบ่เนาะ บ้านแม่มอนซ้ำมากับโพดโพแท้
นี่อ่ะ
เออเออ
สดก่อน เดี๋ยวเขา
เรียกก็ได้
อืม
มามาพี่น้อง สดเฟ้อห่อนๆน้ำกัน
โอ้
กินของห่อนชุ่มคอยามมื้อเช้า
ดีเด้อจ้า แซ่บ
มันนักโพด
อืม
เพิ่ม
เต็มโพด
นอกแล้วบ่เป็น
เราเอาสู่กัน
ตัวนี้พอดีนี่ ชิมบ่เป็น ตัวนี้โอเค
เราแก่แล้ว
ขึ้นนึง เดี๋ยวขึ้นนึงหน่อย ตัวนี้พอดี นั่นบ่ ขึ้น กินง่ายๆค่ะข้าวคั่วก็ฮ้อนฮ้อน ก็ไม่มีบางน้ำค่ะ
มันแซ่บบ่
น้ำผสมมันหวานหวานจะหน่อย แซ่บไหม
เอาละบ่ ละเอียง
คนสวยแกงหน่อไม้กิน ฮักหน่อไม้อยู่กอเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยจะแกงแล้วหน่อไม้แม่มอนน่ะ ปรุงอีกแล้ว แกงกินตอนสวย
เอา
เขาตลาดไปซื้อของแกง มันยังมันพักหรือมันหยา
พักแล้ว
หืม
พักแล้ว
มันก็ซื่อๆอยู่
บอกเขามันดูคนขา
มันละเห็ดปนกันบ่ พักมันจะลายอัน
บอกแบบนั้น
พักอันนี้กินได้
ได้
กินได้ครับ
สิพูดสิ่งสงสารตัวเองด้วย
สิ้นยังไม่เข้าใจ สิ้นหมูปะ
โอ้
ที่เวียดนามแซ่บ นัว
เพชรนั่นเนี่ยเพชรพอดามแล้ว
เพชรแดงของเพชรนะ ลงขึ้นวันอ่อนของเพชร เขาเปิดตู้บนในบ้าน
หืม
เขาเปิดตู้บนในบ้าน
เงียบ
ยังเงียบอยู่แล้ว
อืม ตั้งแต่เช้าแล้วเขาว่า
บายไปแล้ว บายบายนะครับเสียงตู้ทึมๆแล้ว มื้อสุดท้ายมื้อนี้พี่น้อง สงกรานต์บ้านแม่หมอน มื้อนี้มื้อสุดท้ายที่17อื่นก็ปัดบ้าน ปีหน้าปีแรกบ้านนี้สงกรานต์ บ่ม่วนสงกรานต์ปีนี้จังแบบได้ไผก็มันฮ้อนเนาะไผก็บ่อยากลิ้นแดด
อืม
ลิ้นค่ำมาเมื่อคืนมาแต่เฮือนนางอ้นคืนน่ะเขายังลิ้นสงกรานต์อยู่กลางคืนน่ะ
เขาจะเฉลี่ยกลางคืนเอา
ทางแบงน่ะ
อืม มันม่วนเด้
เขายังหดน้ำกันอยู่
กลางคืนเขาจะเอาหลินน้ำเย็น
เย็นน้ำกลางคืน กลางเว้นมันฮ้อนไผก็บ่อยากลิ้น โอเคเห็ดหนุ่มมา นั่นก็คือหนุ่มเนาะ
อืม
กินน้ำมันแซ่บแซ่บ มัดมือเลยมีหลายลิตรอยู่นี่ <laughs> แต่ละมือนะนี่โตเนี่ย
หมดตุกหนึ่งก็12 ลิตร
ขาดน้ำมันตายเลย โพดโพดไปเลยกระโดด หายน้ำกับประทานน้ำเขาตู้ หายเขาช่องผิดเมียนเป็นเย็นไว้ จอกนั่นก็หาเห็ดน้ำแข็งหมดเด้อ โทษขออภัยพี่น้องกินเผ็ดอะค่ะมุกน้อย <laughs> นางขิงพอนางขิง
พักหมากเดียวเศร้าเลยค่ะ เผ็ดมาก
ผมมาสองหมาก สองหมากหูดับเลย เป็นยังไง ง่ายเตียงมันนี่เหมาะแล้วนี่ เหมาะง่ายเตียงมันนี่ กลางเว้นก็นอนอยู่นี่ลมพัดเข้ามาเย็นสบาย ลมใส่ <laughs> เอาแล้วก็ป้ามันโล่งไป
ล้างรถล้างรถ
อ่ะคลิปนี้ก็แม่หมอนลาไปพี่น้องเด้อโอเคบาย